ตอนที่สิบสองมนุษย์กิ้งก่า แปลไทยโดย MANGA-JUFF ใคร สวัสดีค่ะ ฉันพักอารินจากกิลฮยองวอน คุณ ทำไมคุณถึงมาที่นี่
โอ้สาวคนนี้เราเห็นเธอตอนที่เราไปส่งดาบของฮาเรสนี่
ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเพื่อนบ้านเรา ช่วงนี้ฉันงานยุ่งมากจะลืมเรื่องเธอไปเลย นี่รับไว้สิ คนส่งของของเทพ เออ นี่มันอะไรอ่ะ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ เค้กข้าว <laughs> แต่ผมยังไม่ได้จัดงานขึ้นบ้านใหม่เลย ไม่ได้เชิญใคร หรือว่าจัดอะไรทั้งนั้น แล้วคนเขาจะจัดงานแบบนั้นในวันที่ย้ายบ้านกันด้วยเหรอ อ้าว ไม่จัดกันหรอกเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วทำไมเค้กข้าวอันเนี้ยถึงเขียวจี๋เลย
เค้กข้าวกินได้เหรอ ตอนนี้แกเป็นของฉันแล้วเค้กข้าว
เฮ้ยยายเปียก เอาคืนมานะ
หาจูนเพราะการย้ายบ้านนายลืมหาอาหารให้ลูซิโอไม่มีอาหารเช้าไม่มีอาหารกลางวันอืมตอนนี้ลูซิโอหิวมากๆเลย เอ๊ะ รสชาตินี้
ลูซิโอ อย่าอ้วกบนพื้นสิ เป็นอะไรของเธอไปอะ
นี่มันอะไรกัน รสชาติแย่มากเหมือนกินช็อกโกแลตหรือบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากเลย
เธอเนี่ยนะ ชอบเอาของแปลกๆเข้าปากอยู่ตลอดเลย
มนุษย์กินของนี้เพราะมันดีต่อสุขภาพหรอ
มันคือช็อกโกแลตมิ้นท์อร่อยนะ
งั้นมันก็คือรสชาติของช็อกโกแลตมินเองหรอ
แล้วทำไมคุณถึงบุกเข้ามาในบ้านผมล่ะ งานสืบสวนของพักซองจูน ขอให้ฉันมาขอร้องคุณน่ะ สืบสวน เขาสัญญาว่าจะจ่ายราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่สำหรับรายละเอียดต้องติดต่อที่หัวหน้ากิล ว้าว พักซองจุนคนนั้นอีกแล้ว คุณอาจจะไม่รู้แต่บริการของผมแพงนะ แพงมากด้วย สองพันล้าน อืม สองพันล้าน ที่จริงราคาของผมขึ้นไปแล้ว เป็นสองเท่า สี่พันล้าน ตอนนี้ถ้าพักซองจุนผู้ใจดีอยู่ที่ไหน <laughs> ข้าต้านทำจำนวนเงินขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว เรามาถึงแล้ว ขอบคุณครับ
ฮาจูนนายไม่ได้บอกเธอหรอว่าวันนี้เราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์กัน
โธ่เฟอร์นิเจอร์ไม่วิ่งหนีไปไหนหรอก อีกอย่างตอนเย็นเราก็ไม่มีอะไรต้องทำด้วย
หมายความว่ายังไงที่บอกว่าไม่มีอะไรต้องทำเราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ตอนกลางวันแล้วก็ไปทานอาหารเย็นอร่อยๆกันไง
เราจะกินตอนไหนก็ได้ แต่โอกาสที่จะได้เงิน สี่พัน ล้าน มันไม่มีบ่อยๆนะ
ฮาจูนไอ้คนโกหก
นี่ เอาอันนี้ไหม
นั่นอะไรอ่ะ
คูปองโรงอาหารเธอสามารถไปกินที่นั่นหลังจากการประชุมเสร็จสิ้น อาหารอร่อยมากเลย
เย้ คุณเยี่ยมที่สุดเลย ฉันคิดว่าคุณเป็นคนโง่ที่กินน้ำยาบ้วนปาก แต่คุณใจดีจังเลย
เธอก็แค่บ้าอาหารไปเรื่อย อืม ที่นี่คือกิวฮยองวอนแห่งแรกของประเทศ ฉันคิดว่าฉันจะไม่มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกแล้ว พระเจ้า ดูสิว่าใครมา ฉันได้ยินว่านายจะย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์ใหม่วันนี้ ยินดีด้วยนะ นี่ฉันเตรียมของขวัญมาให้นายด้วย ช่างของขวัญเถอะ เรามาคุยเรื่องสี่พันล้านกันดีกว่า ผมมีเด็กมาด้วย ตอนนี้เธอกำลังรบเร้าให้รีบอยู่
เรามาจบกันเร็วๆ แล้วไปโรงอาหารกันเถอะ
<laughs> ได้ งั้นเรามาเข้าประเด็นหลักกันเลย เชิญนั่งเลย ฉันคิดว่าการที่เขายิ้มกว้างขนาดนี้ ฉันอาจจะได้รับงานที่ยากมาก ก่อนอื่นขอเล่าถึงปัญหาก่อน หืม ระดับความยากของ dungeon เปลี่ยนไปงั้นเหรอ นายจำบอส monster ที่ปรากฏตัวใน dungeon ฮาฮุนแดได้ไหม พอ monster ตัวนั้นตาย ความยากของ dungeon อื่นๆ ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในกรณีนี้ก็ถือว่าแย่ที่สุด และถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น monster ก็จะเข้ามาในโลกของเรา นี่อาจจะเป็นอันตรายต่อการดำรงอยู่ของประเทศ ผลที่ตามมาคาดเดาได้ยาก อืม ผมเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้แย่มาก แต่คุณไม่ได้จะให้ผมหาสาเหตุว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นใช่ไหม ไม่ ฉันอยากจะให้นายทำงานที่ง่ายมาก เราไปต่อที่หัวข้อถัดไปกันเลยไหม หัวข้อถัดไป นายแค่ต้องไปที่ dungeon ที่ระบุอยู่ในสัญญา แล้วก็สืบหา monster เท่านั้น นี่มันตลกหรือไง คุณอยากให้ผมไปหามังกรแดงงั้นเหรอ มังกรแดงมันเป็น monster ระดับเจ็ดนั่นก็คือระดับที่สูงที่สุดในสาธารณรัฐเกาหลี แม้แต่ hunter ระดับ A ทั้งหมดก็ยังไม่พอ ทำไมกิลด์อันดับหนึ่งของประเทศถึงมอบหมายงานแบบนี้ให้คนส่งของธรรมดาธรรมดากันล่ะ แน่นอน ฉันไม่ได้ขอให้นายทำทุกอย่าง เราจะจัดการเรื่องภูมิประเทศ แล้วก็สิ่งเล็กๆ น้อยๆอื่นๆเอง นายก็แค่จัดการกับมังกรแดง แล้วก็ราชามนุษย์กิ้งก่าก็เท่านั้น ใครล่ะนั้น monster ที่อยู่ใกล้กับมังกร เออบางทีนายอาจจะจัดการทั้งสองตัวพร้อมกันเลยก็ได้ นี่มันบ้าไปแล้ว ฉันไม่ต้องการทำงานอันตรายขนาดนี้เพื่อสี่พันล้านนะ เดี๋ยวก่อน ฉันขอพูดให้จบก่อน สี่พันล้านเป็นแค่เงินล่วงหน้า หลังจากทำงานเสร็จแล้ว ฉันจะจ่ายให้นายเป็นสองเท่าเลย สองเท่า ตกลง <laughs> ทำไมถึงมายามสายล่ะ มีเรื่องเกิดขึ้นระหว่างทางกลับ ข้าเจอมันที่ชั้นล่าง ตอนนี้พวกมันเริ่มปรากฏตัวในยุโรปเหนือด้วย พวกมันไปถึงที่นั่นแล้ว มันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ข้าคาด ถึงเวลาที่เราต้องลงมือแล้ว ข้ารู้มานานแล้วว่าจุดจบกำลังใกล้เข้ามา แต่ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วได้ขนาดนี้ เอาล่ะข้ามีธุระที่ต้องทำ แล้วเจอกัน ธุระ เจ้าจะไปไหนล่ะ ท่านโอดินบอกว่ามีปัญหาในวันฮันลา และขอให้ข้าไปเฮมเฮลสักครั้ง ข้าสายแล้วข้าต้องรีบไป ถ้าอย่างนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลมากหรอก ข้าได้ยินมาว่า เฟย่าได้รับความช่วยเหลือจากวีรบุรุษฝั่งเทพกรีก และจากคำชมของซีเกิร์ตวีรบุรุษคนนี้ทำงานได้ดีมากๆ ถ้าเขาเป็นชาวกรีกงั้นก็ต้องเป็นออร์เฟียสหรือไม่ก็อาคิลิสสินะ ไม่ใช่ จากที่ข้าได้ยินมา เขาเป็นคนธรรมดาเหมือนเจ้านี่แหละ คนธรรมดาหรอ งั้นก็มีคนที่ส่งของให้เทพเหมือนกัน ทำงานให้พวกกรีกสินะ กล้าดียังไงมาลุกล้ำเขตของข้า <laughs> แปดพันล้าน
เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
จังหวัดนุนซองใต้ เกตนุนซาน ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ย่างกรายมาทางนี้ แต่ฉันก็มาอยู่ที่นี่จนได้ บ้าชิบ
ฮาจุน นายเคยมา dungeon นี้ก่อนหรือเปล่า
ไม่ แต่ฉันเคยอยู่ในที่ที่แย่กว่านี้มาประมาณเดือนหนึ่ง
นายอยู่ที่ที่แย่กว่า dungeon มาเดือนหนึ่งนี่นะ ฉันรู้แล้วว่านายไม่ใช่คนธรรมดา ฮาจุน
ใช่ ฉันเคยตกต่ำสุดๆนะ เอาล่ะ เข้าไปข้างในกันเถอะ สกูตเตอร์ทนทานสูง ไอเทมสำหรับคนส่งของระดับเทพ ผลิตอย่างพิถีพิถันจากวัสดุใหม่ ขณะขับขี่ ผลกระทบทั้งหมดต่อผู้ขับขี่ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้นะ ฉันขอให้เฮลเฟลตัสช่วยนิดหน่อย คุณเฮลเฟลตัสครับ ผมอยากใช้อันนี้ด้วยครับ อืม ไว้ใจฉันได้เลย ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับความสามารถที่เหลือเชื่อขนาดนี้ และถึงแม้ว่าความทนทานของสกูตเตอร์จะเพิ่มขึ้น ฉันก็ไม่อยากเสี่ยงเผชิญหน้ากับอันตราย เพราะผลกระทบเหมือนกรณีของมอร์กูดหรอก <laughs> ตอนนี้ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ฉันไม่แคร์หรอกว่ามันจะเป็นมนุษย์กิ้งก่าหรือมังกรแดง
เราจะเอาชนะพวกมันทั้งหมด
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะการอัปเกรดนี้หรอ เรากำลังขี่ผ่านหนองน้ำแต่ล้อไม่ติดเลยสักนิด
อาฮาจุนโคลนทั้งหมดกระเด็นใส่หน้าลูซิโอหมดแล้ว
ช่วยไม่ได้นี่นะ
อะอะอะ ฮาจุน นายเห็นสิ่งที่อยู่ตรงโน้นไหม
ว้าว พระเจ้ามันใหญ่มาก
ฮาจุน นายอยู่ในที่แบบนี้มาเดือนหนึ่งหรอ
ไม่ใช่หรอก มันเหมือนกับเกมมอลทุกปะกีมากกว่า
นั่นคือเกมอะไร
โอ้โห ไม่มีอะไรละ เรื่องมันยาวนะ รายงานบอกฉันว่าจะสามารถพบมนุษย์กิ้งก่าได้โดยผ่านประตูเหล่านี้ ฟังดูเหมือนง่ายเกินไปจนน่าสงสัยอะส่วนมากมันมักจะมีคนเฝ้าสถานที่แบบนี้เสมอ บ้าเอ้ย ฉันรู้แล้วนะ ฉันน่าจะเรียนรู้รูปแบบนี้ไปแล้วสิ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นไง ไอ้พวกลูกน้องหมา มันเป็นแบบนี้ทุกทีเลย ทำไมมันไม่ง่ายกว่านี้บ้างนะ
ยังไงก็ตาม พวกเนี้ยก็คือมนุษย์กิ้งก่านะ
พวกมันก็ไม่ใช่หมาแน่ๆ เมื่อไหร่จะลงจากหัวฉันสักที
แล้วเราจะทำยังไงต่อ ทำลายพวกมันทั้งหมดเหมือนเดิมหรอ
ฉันไม่ได้รับมอบหมายให้ทำลาย monster แค่ศึกษาพวกมันก็เท่านั้น เพราะงั้นฉันไม่จำเป็นต้องเสี่ยง แล้วก็บุกเข้าไปตรงๆเหมือนเมื่อก่อน เราก็แค่ต้องสังเกตราชามนุษย์กิ้งก่า แล้วเสร็จสิ้นภารกิจส่วนแรก โชคดีที่พวกมันไม่ทันสังเกตเห็น เพราะว่าพวกเราใช้ทักษะการล่องหน หวังว่าฉันจะไปถึงที่ที่สัตว์ร้ายตัวหลักอยู่ โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะ และฉันก็ยังซื้อของจากร้านค้าได้ด้วย อวดหน่อยก็ได้ ในเมื่อฉันได้รับค่าจ้าง แปดพัน ล้านสำหรับงานนี้ คุณได้รับภารกิจใหม่ คุณได้รับภารกิจใหม่ หา อะไรวะ ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยเนี่ย อืมอืม
ฮาจุน ฮาจุน พวกเราโดนจับได้แล้ว
บ้าเอ้ย ทำไมมันปิดไม่ได้วะ
ทำอะไรกับพวกมันสักอย่างสิ
เออเดี๋ยวก่อน
ฮาจุน หยุดทำไม
รอก่อน ฉันไม่ได้หยุดโดยไม่มีเหตุผล นี่ เดี๋ยวก่อน คำสั่งนี้ไม่ได้ถูกส่งมาจากนายแกหรอ ลูกค้า ราชามนุษย์กิ้งก่า เอ๊ะ
ราชาส่งคำขอถึงฮาจุนหรอ
ใช่ นั่นคือสิ่งที่โทรศัพท์เขียนไว้ มันแปลกนะ ที่คำสั่งมาจาก monster ไม่ใช่เทพหรือวีรบุรุษ แต่ทำไมฉันต้องใส่ใจด้วย เพราะฉันจะฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว เอาล่ะ ไม่มีเวลามาก พาฉันไปหาเจ้านายของพวกนายเร็ว ทำไมพวกเขาถึงชี้นิ้ว หรือ
นั่นไง ราชาของพวกเขา
นี่มันไม่เหมือนคำอธิบายที่น่าทึ่งในรายงานนั่นเลย แม้จะเรียกเขาว่า monster ก็น่าอายแล้ว ฉันรู้สึกอึดอัด เขากำลังจะพูดอะไรกับเราเนี่ย อืม บางทีอาจจะมีอะไรในร้านค้าที่ช่วยเราได้ ถ้าเขาต้องการจะสั่งของ เขาก็ต้องส่งมอบสิ่งของ แล้วก็บอกจุดหมายปลายทางก่อน
ฮาจูน ลูซิโอควรจะแปลไหม
อะไรนะ เธอเข้าใจสิ่งที่เขาพูดหรอ
<laughs> มันยังไม่ชัดเจนอีกหรอ ลูซิโอเรียนภาษานาคามานานแล้วนะ การแปลภาษาถิ่นนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมาก
แน่นอน เธอเป็นนิมระดับเทพนี่
ว้าว อืม อ่า อ่า โอเค โอเค
เขาพูดว่าอะไร
นานมาแล้วมีภัยพิบัติได้โจมตีอาณาจักรกิ้งก่า ลูกหลานของชาวกิ้งก่า ผู้เยาว์ และก็ผู้สูงอายุ ทุกคนถูกกำจัดด้วยผู้รุกรานที่ชั่วร้าย
พวกเขาต้องการให้ฉันมาจัดการกับมันใช่ไหม เอ้ย ทำไมพวกเขาถึงดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยล่ะ ไม่ไม่ไม่ ฉันทำไม่ได้ พวกนายไม่สามารถบังคับให้ฉันทำแบบนี้ได้ ฉันไม่เก่งขนาดนั้น
เขาบอกว่าถ้านายทำภารกิจสำเร็จ พวกเขาจะให้สมบัติทั้งหมดของอาณาจักรเลย
เฮ้อ เรากำลังพูดถึง สมบัติแบบไหนกันนะ ยังไงก็ตาม คุณไว้ใจผมได้เลย
เขาบอกให้ตามพวกเขาเข้าไปในดันเจียน
ว้าว ตกลง พวกนายไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรตัวนี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ <laughs> ไหน ดูซิ มีอะไรที่เป็นประโยชน์ตรงนี้ไหมนะ <laughs> หรือบางที ฉันอาจจะขโมยทุกอย่างไปเลยก็ได้ ชนต้นฉบับแล้วนะคะตอนนี้ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ